แม่กิ่งให้ดูทองจันทร์ค่ะ ท่านอนเปิดเผยมากเลยลูก ฮะ ทำไมหนูนอนแบบนี้ โอ้ <laughs> น้องยังไม่ได้นอนหลับนะคะ น้องแค่นอนเล่น นอนเล่นไปเล่นมา แล้วก็ทางนี้ แม่กิ่งก็ว่า เอ๊ะ ทองหยดหายไปไหน อ๋อ ทองหยดอยู่ใต้นี้ค่ะ ส่วนทอง มั่น ทองมั่นตอนแรกแม่กิ่งนั่งอยู่ที่เก้าอี้ แม่กิ่งก็หาตั้งนานว่า เอ๊ะ น้องหายไปไหน มาแอบหลับอยู่ใต้เก้าอี้ที่แม่นั่งค่ะ เมื่อกี้เล่นกันคึกคักคึกคัก เล่นไปเล่นมาก็แบบนี้กันเลยค่ะเด็กๆ เนี่ยค่ะ นอนไหมลูก หืม หนูสองคนนอนไหม จะนอนหรือยัง เล่นเหนื่อยแล้วว่างั้น เล่นเหนื่อยแล้วใช่ไหม ทองหยดเล่นเหนื่อยแล้วเหรอลูก ฮะ ทองหยดของแม่เล่นเหนื่อยแล้วใช่ไหมลูก จะนอนกันแล้วใช่ไหม จะนอนพักแล้วใช่ไหมลูก อ๋อ นี่ค่ะ สาวน้อยของเรา เมื่อกี้ตกจากที่สูงเหรอลูก ฮะ เมื่อกี้หนูตกจากที่สูง แม่กิ่งให้ดูแม่ทองมานะคะ แม่กิ่งไม่รู้ว่าน้องเป็นอะไร น้องก็นอน จริงๆอากาศมันก็เปิดพัดลมให้ตลอดก็ไม่ได้ถึงกับร้อนมากนะคะ แต่น้องนอนเนี่ยค่ะ แล้วก็หายใจเร็วมากเลย หายใจพุงกระเพื่อมเร็วเร็วเร็วเลยค่ะ แล้วก็บางทีก็ทำแบบเป็นลิ้นห้อย เนี่ยค่ะ ทำแบบนี้ค่ะ เพราะว่าทั้งๆที่อากาศก็ไม่ได้ร้อนอะไรมากมาย แม่กิ่งก็เลยไม่รู้ว่าน้องเป็นอะไร เป็นอะไรลูก ฮะ ทองมาเป็นไร แล้วนี่จมูกก็ไม่รู้ไปโดนอะไรมา พอดีเมื่อกี้แม่กิ่งออกมาเล่นกับแม่ทองเพิ่ม แม่กิ่งก็เลยเอาทองมาไว้ในกรง แล้วไม่รู้โดนใครฉกมาหรือว่าไป ถูไถกับอะไรไม่รู้ เนี่ยค่ะ แล้วจับดูตรงนี้ของเขามันจะเป็นก้อนๆค่ะ ตรงเนี้ย มีก้อนอยู่ประมาณ 2-3 ก้อน ประมาณ 3 ก้อนแถวนี้ค่ะ แต่ว่าน้องไม่สบายน้องก็ยังนอนกระดิกหางได้ ทำให้แม่เป็นห่วงแล้วนะลูก ทำให้แม่เป็นห่วงแม่งงกับหนูเนี่ย เหมือนเขาหายใจเร็วค่ะ หายใจเร็วมาก แต่ก็ยังนอนกระดิกหางได้อยู่นะคะ มีแมวบ้านไหนเป็นแบบนี้บ้างไหมนะ เพราะว่าถ้าบอกว่าอากาศร้อนก็ไม่ได้ร้อนมากค่ะตอนนี้ แล้วแม่กิ่งก็เปิดพัดลมให้เขาตลอด เพราะที่แม่กิ่งนั่งอยู่ก็ไม่ได้ร้อนอะไรมากมายค่ะ แมวบ้านไหนเป็นอย่างแม่ทองมาช่วยบอกแม่กิ่งเลยนะคะ ว่าเป็นเพราะอะไร ไม่เป็นไรนะลูกนะ นะ ทองมาไม่เป็นไรนะลูกนะ ชอบแกล้งแม่เราอะชอบแกล้งให้แม่ตกใจใช่ไหม ฮะ แกล้งให้แม่ตกใจเหรอลูก หรือว่าพรุ่งนี้จะไปหาหมอดี ฮะ ถ้ายังเป็นอย่างนี้อยู่พรุ่งนี้แม่พาไปหาหมอนา เป็นไรหรือเปล่า หืม เนี่ยค่ะ